วัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ วิหารสมเด็จโตนะครับ วัดอัมพุวรารามอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้มีพิธีกรรมของ ตระกูลคชสายนีนะครับ ลูกหลานของพญาเจ่งนะครับ ชาวมอญนะครับที่ มีเป็นกำลังสำคัญในการ ปกป้องผืนแผ่นดินสยามนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ หลวงพระอาจารย์สมชายได้ทำพิธีหล่อ พระยาเจ่งไว้ที่หน้าวัดนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ แห่งความจงรักภักดีของชาวมอญนะครับวันนี้มีการนำดาบคู่กายของพญาเจ่งนะครับ ที่ลูกหลาน รักษาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดาบพญาเจ่งนะครับที่ลูกหลานรักษาไว้นะครับ นี่นะครับอยู่ที่วัดอัมพุนะครับ นะครับ นี่นะครับ
ขยับมา
นี่นะครับ หลวงพี่พระอาจารย์สมชายกำลัง คุยกับ เชื้อสายของตระกูลพญาเจ่งนะครับ
ครั้งเมื่อยังเป็นพระยาพระราม ซึ่งวัดเจดีย์ทองเคยเป็นวัดร้างมาตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยา
สำหรับคนที่ศึกษาเรื่องดาบนะครับ
2. พระยาดำรงราชปรี
อันนี้เป็นดาบในตำนานนะครับที่ลูกหลานเขารักษาไว้นะครับ
สิทธิสงคราม
ถ้าใครศึกษาเรื่องดาบกับตุ๊กบางปะอินนะครับก็จะรู้สึกว่าจะรู้นะครับว่า ดาบแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะครับมีการ
สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่
ศึกษาสืบสานประวัตินะครับ
หัว
วันนี้
ผู้บูรณะ
เชื้อสายของที่เกี่ยวข้องกับราชสกุล คชไสนีนะครับ
ท่านยังได้อุทิศถวายจวนเจ้าเมืองทองให้เพื่อสร้างเป็นวัด
เดี๋ยวเราจะไปดูดาบในระยะใกล้ๆนะครับ
ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นี่คนนี้ก็เชื้อสายมอญ เนี่ย นี่มี
นี่นะครับ
นี่พูดมอญได้
อันนี้
มาเลยคนไหน
นี่นะครับ นี่ ต้นตระกูลเชื้อสายมอญนะครับที่เข้ามาใน เสียดายนะครับใน เมื่อกี้นี้ผมคุยกับ ลูกหลานของตระกูลนะครับ ไม่ได้มีการศึกษาภาษามอญอย่างจริงจังนะครับไม่มีการสืบเนื่องนะครับ พอฟังได้แค่คำสองคำนะครับเหยียบเปิงเซิงได้ กินข้าวดื่มน้ำ อารอไปไหนเป็นคำ ที่เขาได้ยินกันทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ ที่เขาเชิญมานะครับที่เขาบอกว่าเป็นมอญนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับเขานิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ยินการบวงสรวงเป็นภาษามอญนะครับ อันนี้ หาฟังยากมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาบวงสรวงเป็นภาษามอญยังไงนะครับ
ตอนตระเกจันตระเก วิเว เร ติเประเตปิเกเมตรุเนเกเนเกหวตุม เก เต โอเม จายอนตาวเกเวติเรตระวิสเวยกะตอนนกเนเก ติตันตาสันตะเกยงมุนิเวตุจินงสาเทวเม สานน ตาว สนนตา จักวาเลสาปัสระโสตุตาเทวตาสัพวง วิเรตตาสนนตา สาเกโมเกตง สเก กาเมตรุเมกิสกาตเตจันตระเก วิเวหเน ติเวระเตปิกเมตรุเนเกเนเกหวตุม เก เต โอเม จายอนตาเกเวติระตระวิสเวยกะตอนนกุลเก ติตันตาสันตเกยงมุนิเวตุจินงสา เทวเม สนน ตาว ธมเมโสนกาโลยมเปสันตาธมเมโสนกาโล อายมเปสันตาธมเมโสนกาโล อายมเมสัน ตา เชิญวิชาธรรมเป็นสาธุการรับเทพยดา ยะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และโมต สัมจับตาเต ไปได้ปัญญาจะลง เดตาเกลานเนียงเลย อาจโคระเอา ยะปะตอนปะแตยะ ยะปะมนปะแตนตะละกงเทวตาตะเนลานต้นตะมวยดินน้อยเรา ตอนเรา สัพเพ ปโน สัพเพ ปโน สัพเพปโนถึงปอเราภูมิทองสังกอภูมิ สมหอดนมวิธิเตเจ อนุเพ สกพรมรูปพรมอรูปพรมตระกุลเทวตาเยตังตา ปรนโตนตโนโกตโก ปาเตโน ปาโน ปโน ปโนลาปโนบัง สมาเตโก ปโน โจปโนโจกโตปโนภมเต เรเต นาคาเต เวตังปโนปโนปโน ปโนตระปโนตระวิมานทานสตะ ทานสตะปโน ลงลงสมุทรลงลงสมุทรปโน เยเลมอนเกตอ เตมอน ตอเตกอมรา ปนกมาหอยทานสวนลงสมุทรปนกลกเวีย เกกาเกลาปน กะเกอานหอยหอยกูกเว สอบเวปนกลงกอสม ออด เอจุเลจุเลทาน สมสมสม สะเกอันสมปีกรึง ตาวตก จางจางสมันลาสมันสปอชโลกธาโต สมกโลกเก ออนเยวีกุออนเยวีวิเจกุมพล สมสมสเปหัวกรบ ออดสมออดรอน อดสมอดสนอนตะจักรวาล อิเต นตาโน โอ สุวรรณ สม สมาธิเว สมาธิเว อิมาโตโหยโต เวจันโตตาประเวจันโตตาประเยประปร ยะเทเวตา ยะเทเวตาปันติตาสัมมาสัมปะสัมปะ สัมปะยะสลังนิระนิระ นิระ เนโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสโน เนโมอุตตมสัมพุทธะสวากขาโตเตเตเย เนโมอาเมเนโมเมหะสังโฆสะปะริสุเตสะติเตโน
ครับคลิปนี้ช่อง TraiThep อยู่ที่
เนโม อา มาตยะโรตสะเรตโนตโยสัสสะสุตัง
วัดอำพุ วราราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ
เนโม
ก่อนจะได้เจ็ดเดือนเต็มนะครับ
เนโมอาเวกะตอยตสะตสะโนสุตโยสอย
มาบวงสรวงอนุสาวรีย์ พญาเจ่ง ต้นตระกูลคนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เนโมกาเนโมกาโรเวเวเนวิกจันตาอุปติเว
ติดตามในช่อง Channel รักษาการได้นะครับ ทางวัดอำพุก็
เนโมกาลานุเพเวเน
สร้างอนุสาวรีย์หลวงปู่นะครับ เป็นจุด
ตวะไตหากาโสเต
ประวัติศาสตร์ที่ ชาวไทย เฝ้าระวังนะครับแล้วก็จะมาดูพิธีการบวงสรวงหลวงประสาททองนะครับ
เนโมกาโรสะเตเจ เนโมกาโรสะเตเจ
พรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับที่เราจะได้ยิน หลวงปู่ปราสาททองครับ
เนวิธินหอย อาโมเตเจเว เยตาเวสังเวตาเว อันเมยตาเว อเมยตาเวอติตาเวอุตกตาเวออยตา จตา เว อานุกตาเวกอนกตาเวเนกอยตาเวเนเตโรกตาเว อาติธรรมตาเวอาติอติ อาติติตาเว สัพปริสังตาเว จันเตอาทายอาสนะทอยอาสะมิกเกนะกกระหายวิจิกาเมลอยสะ สัพพติทอยอาสตะรตะสักระเมหะสักระเมหะเมกะ ยกะเรียกะสะติหอยเนเนวิตาเวเนเนโรกตาเว เนเนอุปติวตาเวอาเรของตน สาว เรกาตของ นิรมปะแตนตละยะโตสางเทวตาเทวเรเยปิติ เอากาสะ กาสะกาสา วดากุณาจะคง ในลงตระ กนายเตเวตาตระอิทิ เปสกะเนอิทิ เมกยิตันตาวเดกอตราภม เย ตันตาสันตติตาเทเวตาสมะเนาย เทเวตาสมะ เตเย อิทิลันตาย เวตาย เทเวตาเทเวตาปดอนยอดสมาธิ สมะเนลงตนตา โต สกร ปดโตสกร สกประการไปสรณะสรณารถประการละกรตก โนสรณะชนะ ชนะ บัว มัวโนรังสรา
ต้องขออภัย FC นะครับวันนี้ ที่บวงสรวงอยู่ใกล้กับสถานที่
ภ มา ภมายะลังตอนตาวเวตอนทานติ
ก่อสร้างนะครับตอนนี้วัดกำลังเส้ง ผู้รับเหมากำลังเส้งเทปูนอยู่นะครับ
ภุมมอยตุมมอยมนเด เตตาวกาสะเตเตเตตาวกาสะ เอเตโลกันตเรเว เมโน สมะเทนายปดอเลกถาจักวาลกอมสังกจักวาตโน กุเนกเนกหะนกเยเวตาสกกาลง สละเยเมนุมจอดรันชายกลับลายปดอคุณโต อสม เดมอนกาละระเอา เอเตอโยนตาเทเวญะเทเวตาภุมลางสมะเทนาย โนเต แรงเพลิงห้ามตกตก ยะสมกตกมัวแกกมเทนายละเริงกนาทา เวเรกันเวเรกันเนกเยเวเรเยเวสันตา บัวเดินยีกำลังเมนุ่มจอดเม สมก สมกตกมัว ยะนายเยเทเวตาเวนุ่มกอยทินิทิ เวอาสกะตอนตาวเทนายนอนติ วิมานรถเดตาวปดาตโอง พรหมวิมานทอง สันต ตาสันตาตระเยเมนุมโถ สงอยเลลมเมรอ เลทอมโลโทสะเลทอมโลโทสรามปา เมนุม เมนุมเทวตาปัญญาธิการะ ยะเกลิงตอนตาเทนายเกกมนกอบปอยมนราว มูนิเวนเวจนองสาวสมกองสมสาวสมกอง สาวสมกอง สมองกลางสม สมองมีกลาง สมกลางกลาง เมื่อขอรอ ตรตระ ตรตระมอนจนตัวตาว กนตะโทเลกะเอเลเลกะเด สะเอตาโอ มิโตโตเมเวตี ดักบอนฮอตโปสเปสาวจักวาเลสาว จักวาเรสาวเทวตาจะพรหม จะพรหม จะพรหมเรา ยะเทวตาออด สมุเทนาย เกตะจักวา สองอินสองสมสมจินเริ่มยงเวีย ยะกาติเรเตกลังกมตะกลมสันนิบาต อาตังจระอาตัง อาตังจรังโถเกาซอง โยงโยงองเลหอยก็ต้องขุนยองเกาซอง เกาซองเอสะชนะจอดกองรอ ดักปอนสันหอดติบ มิตรเอิญก็จะตก ก็สะตกหลักนกกอมสองกอนสองคนหลักเกตา หมุนกนม พระครูวิสิทธิกิติคุณ เป็นหกเพีย อัมพุวราราม เป็นองค์ประธานเป็นตัวประธานสร้าง พร้อมท่านผู้หญิงบุตรี ที่ได้มาเป็นประธานพร้อม พลเรือตรีชาลี โคชเสนี ได้มาร่วมในงานนี้ ในงาน ว่าพระตอนเป็นตอนเพิ่มรูป แต่ละคืน เจ้าพระยามหาโยธา พระราธิบดีศรีวิชัย หรือพญาเจิง พระ ครับ สะตงเยอจะเนี่ย ตสะ สัพเพ ตัง อนุโมทิตวา ยะ เทวตา สมะจัต สมะจัต สโม สมะ สมะจัต สโม อนุโมทนา สังเกตา สมเกตา สาสเนรตา โอรมแปงสลัก พุทธศาสนาสมุสมัว เมื่อหัง เทพเทวตา พระโอพราวตา โอกาปอนทางรอโต ปัดไม้ สวักเกิดแมงมัว เทวีพุทธศาสนามัว วิเศษะ พุทธิเทวตา สัพเพเต อนุเพ สัพเพเทว ยะ ยะ ยะเริ่มเริ่ม สัพเพเยอจะเนตุรอ โสตากาวิวัฒเน เดินควันรันชัย ในมนกาละ มนกาละ สโม สโมสะ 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 สโมสะอา ในมนกาละ สาสนะ สาสนมห้อยในเรือคอนจะ กาเลเรคนตาว สัพเพเต เริ่มเลยวิสังฆาพุทธศาสนา สมสัตตละกอมง โสตสะ จอตสะกายะ จะละเบอร์กะ จะละเลอกะ นรเทเว เมจิตโตโต เนอนุเพเทวตาแมงมัว โตไฟหาวตา สัพพีสัพเพ ตอนสัพเพอยู่ออกสัพเพยัวโลกโลก สมผัวกำลังก็ไหลไหลหน้าก็ตกตะสักจอกสักกายะ บาประกาก็ ตลอดก็ตลอดเกิด สัมภายิระสัมภา สัมสวีเวระสัมภาตังเริง เรือปิกา หัวนอโป ก็นมตสักจอกตสักกายะ เลย สองทีละเอา สาธุพร้อมกันนะครับ สาธุ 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 เลยเรา